จะมีพี่ที่คอยเสิร์ฟตั้งแต่ผมเด็กนักเรียนมีความอาวุโสมากขึ้นแต่ก็ยังจำผมได้ถามพี่จำผมได้เราจำได้ก็มากินตั้งแต่เด็กๆ SEE FAH สาขาสยามในความทรงจำผม เป็นร้านที่โตมากับผม ตั้งแต่คุณพ่อผมพาผมมาทานจนผมมาทานกับเพื่อนๆตั้งแต่เรียนมัธยมต้นมัธยมปลายกรุงเทพคริสเตียนเตรียมอุดมแล้วก็มาทานกันเองในระดับมหาวิทยาลัยจนตอนนี้ผมมีลูกแล้วลูกผมก็พาลูกมาทาน ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ลูกชายผม ก็มาทานเองได้ละครับผมทำไมถึงต้องเป็นร้าน SEE FAH ร้าน SEE FAH มีเสน่ห์ของเขา โดยตัวของเขาเองคือเป็นร้านที่พอพูดขึ้นมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ผมตัวผมแล้วก็ครอบครัวผมและลูกๆของผมเนี่ยทุกคนพยักหน้าว่าเอ้ย ทานได้ทุก generation มีอาหารที่หลากหลายแล้วก็มีทั้งคาวทั้งหวานคือมาแล้วทุกอย่างทุกคนถูกใจว่างั้นเถอะครับ ถ้า SEE FAH สยามสำหรับผมนะครับ layout เก่าๆก่อนที่จะปรับปรุง ไม่ว่าจะกี่รอบก็ตาม layout แรกๆที่ผมมาตั้งแต่เด็ก ก็คือเข้ามาปั๊บจะมีบันไดชันๆทางขวามือขึ้นไปซึ่งถ้ามากับคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ขึ้นเพราะกลัวตกนะครับส่วนถ้าโตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยรุ่นก็จะนั่งข้างบนก็จะนั่งติดกับลานจอดรถนั่งติดกระจกแล้วก็จะมองลงไปซึ่งมองลงไปก็ไม่รู้จะมองอะไร มองไปทำไมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามแต่ก่อนจะมีป้อมตำรวจเล็กๆอยู่เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีกฎระเบียบอะไรที่เคร่งครัดมากบางทีเราก็นั่งคุยกันสนทนาธรรมกันตั้งแต่สัก3 โมง มีเครื่องดื่มที่ชูกำลังหน่อยเสร็จลากยาวจนร้านปิด ก็เคยจนโต๊ะสุดท้ายเขาก็มาเช็คบิลก็เคยแต่เราไม่เคยทำอะไรที่น่าเกลียดพอเขาบอกเช็คบิลแล้วก็ลุกอันนั้นแหละครับนานสุด6 ชั่วโมงมั้งน่าจะสัก6 ชั่วโมงอะถ้าปิด4 ทุ่ม3 โมง 4 โมงก็มานั่งละ สำหรับการบริการของ SEE FAH สยามซึ่งผมจำได้ก็คือจะมี พี่ๆที่คอยเสิร์ฟตั้งแต่ผมน่าจะเป็นเด็กนักเรียนโตขึ้นมาเป็นระดับมหาวิทยาลัยจนผมทำงานบางคนก็มีความอาวุโสมากขึ้นแต่ก็ยังจำผมได้แล้วก็ยังยิ้มแย้มเหมือนเดิมซึ่งผมก็ได้ทักทายแล้วเขาก็ถามพี่จำผมได้เราจำได้ก็มากินตั้งแต่เด็กๆเมนูสุดโปรดของที่บ้านเลยดีกว่าก็น่าจะเป็นข้าวไข่ข้นหมูแดง บะหมี่อัศวิน เกี๊ยวทรงเครื่อง เนี่ยครับผม ยังมีอีกหลายอย่างเลยครับยำปลาดุกฟูเนี่ยครับเจ๋ง SEE FAH เนี่ยที่ผมทานบ่อยๆก็คือ SEE FAH สยาม SEE FAH สาขาธนิยะและก็ SEE FAH สาขาทองหล่อ นะครับผมที่ผมทานเป็นประจำ ด้วยอาจจะใกล้บ้านแล้วก็มาธุระแถวๆนี้ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนชาวแฟนคลับของ SEE FAH สยามมารับประทานกันที่ SEE FAH สยามนะครับ วันที่ 20 มิถุนายนนี้จะมีอีเวนต์สำคัญของเขา เพื่อเป็นการ farewell นะครับ อยากจะเชิญชวนแฟนคลับยุค 80 90 จนถึงปัจจุบันมาทานนะครับ อร่อยแน่ครับ
กับ SEE FAH ไม่ว่าเวลาไหนฉันก็อิ่ม อิ่มเอมในท้องและอิ่มใจ
อย่าลืม SEE FAH เวลาหิว